ใจใส่และไม่มีใครเหลียวแล แม้กระทั่งนักการเมืองทั้งหลายสสทั้งหลายผู้ที่มีอำนาจวาสนาไปนั่งเป็นผู้บริหารประเทศ เขาบอกว่ามาช่วยชาวนาเสร็จแล้วเนี่ย เขาไม่ได้รับผลอะไรที่เป็นเครื่องตอบแทนที่จะทำให้ชีวิตเขาดีขึ้น แต่เขากลับจะวิธีการที่จะหลอกพวกเราชาวนา โดยภาคเกษตรแล้วเนี่ย เขาพูดมาเลยฮะพูดมาเลยเขาบอกว่าในภาคเกษตรโดยพี่น้องจะเป็นภาคอีสานภาคไหนก็แล้วแต่ เขาบอกว่าถ้าไปพัฒนาไปปรับปรุงให้พวกนี้เจริญแล้ว ต่อไปเขาก็จะมาหลอกไม่ได้ ดูถูกเราถึงขนาดนี้พี่น้องที่รักครับผมฝากไว้เลยว่าผมเองนั้นเป็นลูกชาวนาโดยเฉพาะ แล้วก็ต่อสู้พี่น้องชาวนาเนี่ยมา10 กว่าปี เงินเดือนไม่มีค่าน้ำมันรถไม่มีไม่ได้เคยรับเบี้ยเลี้ยงจากรัฐบาลเลยนะครับ แต่ถามทำไมต้องยืนหยัดสู้มาถึงได้จนป่านนี้เรามีอุดมการณ์และมีแนวคิดมีทางที่จะช่วยพี่น้องชาวนาที่เราไม่มีปากมีเสียงที่เราไม่สามารถไปยืนก็ได้พอไปถึงหน่วยราชการพอไปถึงทีถูกตวาดนิดนึงเราก็ยืนขาสั่นแล้ว เราพูดไม่ออกนะแต่นั้นผมเองจะเป็นตัวแทนแล้วเพื่อต่อสู้พี่น้องทุกท่าน ที่จริงอ่ะมีเรื่องหลายๆอย่าง เราต้องสู้กันนะครับต่อไปนี้ เราหลีกไม่ได้แล้วอีก2 ปี สมาคมอาเซียนจะเข้ามา เขากำลังจะเอาอะไรครับ จะเปิดประชาคมเขตอาเซียน เอาข้าวต่างประเทศเข้ามาสีในประเทศไทยแล้วเอาขาย ให้ต่างประเทศนอกแล้วข้าวที่เราพี่น้องคนไทยทำเอาไว้ที่ไหน ท่านพี่น้องต้องระวังเลยนะครับต้องระวังอีก2 ปีภัยจะเกิดขึ้นกับพี่น้องชาวนา กับพี่น้องในภาคเกษตรหลายๆอย่าง นั้นผมเองแล้ววันที่26 27 28ผมจะประชุมที่เชียงใหม่ในฐานะที่เขาเชิญผมไปร่วมเป็นกรรมการตรงนั้นด้วยผมเองเนี่ยคัดค้านมาหลายเรื่องแล้วก็พยายามต่อสู้เพื่อพี่น้องชาวนามาตลอดนะฮะเรามีน้ำใจเรามีแนวคิดเรามีอุดมการณ์สตังค์ไม่มีไม่เป็นไรฮะขอเรารวมพลังและสู้กันเท่านั้นเราจะประสบความสำเร็จแล้วชนะ
สวัสดีครับ ทุกท่านผมเองคนพูดไม่เก่งนะฮะ ผมเอง ตัวผมเองนี่คือหนึ่งในผู้ปกป้องประเทศชาติมาตลอดชีวิตปัจจุบันอายุ 62 นะฮะปกป้องสถาบันแล้วก็ทุกคนแล้วก็เคย ในเฉพาะในภาคอีสานในอดีตเคยมีปัญหาเรื่องที่ทำกินผมเคยนำชาวบ้านไปเรียกร้องอะไรต่ออะไรได้มานะฮะฉะนั้นวันนี้ทำให้ผมนึกถึงอดีตที่ผมเคยนำชาวบ้านพอสมควรแล้วไม่เคยขึ้นเวทีไหนนะเพราะว่า โจทย์เยอะครับนะฮะอันนี้มาขึ้นก็ขอให้ทุกคนร่วมใจกันนะฮะร่วมสร้างฝันตามที่ท่านสุชาติพูดไว้ขอให้มีความสำเร็จและชนะครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณดาวให้ทั้งสี่ท่านนะครับเชิญท่านรัฐมนตรีชัยวัฒน์นะครับ พี่น้องจากเมืองกาญ จะมอบรางวัลให้พี่น้องที่อยู่ตรงนี้นะครับ เป็นเงิน 72,000 บาทตบมือด้วยครับ
ขอขอบคุณพี่น้องจากกาญจนบุรี เงินทุกบาททุกสตางค์จะใช้ตามเจตนารมณ์และวัตถุประสงค์ของท่านในการกอบกู้ประเทศไทยอันเป็นที่รักของเรารวมทั้งการที่จะพิทักษ์รักษาไว้ซึ่งสถาบันพระมหากษัตริย์รวมทั้งสถาบันชาติและศาสนาด้วยขอบคุณมากครับ
เชิญทีมโฆษกนะครับ
ก็ต้องขอบคุณคณะจากเมืองกาญจนบุรีนะคะ
ค่ะใช่ค่ะ
ขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งหนึ่งค่ะ ค่ะ
เป็นสัญญาณที่ดีอีกอย่างหนึ่งค่ะพี่น้อย
ค่ะ
ค่ะ
นี่คือตัวแทนนะคะ
แล้วก็ ใช่ค่ะ
ยังมีอีกค่ะวันนี้เราบอกแล้ววันนี้แขกเราเยอะนะคะท่านคนนี้นะคะเคยไปขึ้นเวทีให้เราแล้วครั้งหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วท่านเองก็เป็นผู้นำแรงงานที่ได้รับรางวัลระดับโลกด้วยนะคะ
ค่ะ
อดีตท่านเป็นประธานแรงงานสหภาพรถไฟนะคะ
ค่ะ
ของประเทศไทยคุณสมศักดิ์โกไสยสุขค่ะ
ค่ะเรียนเชิญค่ะ
ครับก็ ครับสวัสดีครับพี่น้อง ผู้รักชาติรักประชาธิปไตยที่เคารพทั้งหลาย ผมมาถึงนั่งเห็นสักพักพี่น้องรู้สึกมีความเป็นระเบียบ เรียบร้อยมาก มีวินัยในการฟัง ก็ถือว่าอันนี้เป็นกองทัพ ประชาชนผู้รักสันติรักประชาธิปไตยที่แท้จริง พี่น้องครับวันนี้ประเทศเรามันมีอะไรที่แปลกประหลาดที่สุด ถ้าพี่น้องศึกษา ติดตามในอดีตที่ผ่านมาก็จะไม่พบสิ่งแปลกประหลาด ที่เกิดขึ้น ภายใต้รัฐบาล ยิ่งลักษณ์หรือว่ารัฐบาล3 4 5 รัฐบาลที่ติดต่อกันมา เรื่องที่ผมอยากจะเรียนให้พี่น้องทราบว่า รัฐบาลปัจจุบันก็จะแย่งตำแหน่งประชาธิปไตย สังเกตไหมครับว่า เขาจะมองว่า ประเทศนี้ แต่เดิมนั้นไม่ได้เป็นประชาธิปไตย แต่ตอนนี้เมื่อเขามาบริหารประเทศแล้วเป็นประชาธิปไตย ผมอยากจะชี้ให้พี่น้องเห็นว่าคำว่าประชาธิปไตยจริงๆนั้น เอาสรุปของอาจารย์พุทธทาส ประชาธิปไตยคือประโยชน์ของคนส่วนใหญ่ ใครจะมาจากไหนมาอย่างไรไม่สำคัญเท่ากับว่ามาบริหารแล้วทำเพื่อประโยชน์ของคนส่วนใหญ่หรือเปล่า ถ้าไม่ได้ทำเพื่อประโยชน์ของคนส่วนใหญ่ อย่ามาอ้างเรื่องประชาธิปไตย ถ้าเลือกตั้งซื้อเสียงเข้ามา อย่ามาพูดเรื่องประชาธิปไตย มันจบตั้งแต่บทที่หนึ่งแล้ว
และก็อย่ามาอ้างว่า เมื่อได้อำนาจ รัฐมาบริหารประเทศแล้วจะทำอะไรก็ได้ หลักของประชาธิปไตยคือว่าทำอะไรคุณต้องคิดถึงประชาชน ถ้ายึดประโยชน์ประชาชนใช่ถ้าไม่ใช่ยึดประโยชน์ของประชาชน มันไม่ใช่ ดังนั้นเราจะเห็นนะครับว่าสิ่งประหลาดครั้งแรกก็คือว่า เรื่องรัฐธรรมนูญ มาตรา 68 ศาลรัฐธรรมนูญนั้นเป็นศาลที่ตามมาตรา 216 เมื่อมีคำวินิจฉัยแล้วต้องผูกพันองค์กรของรัฐผูกพันรัฐสภาผูกพันคณะรัฐมนตรีผูกพันศาลและองค์กรอื่นๆของรัฐหมดทุกอย่าง ที่ผ่านมาศาลรัฐธรรมนูญได้มีการวินิจฉัยแล้วก็ว่าการที่แก้รัฐธรรมนูญไม่เป็นไปตามมาตรา 291 นั้นทำไม่ได้ และศาลรัฐธรรมนูญก็เคยมีการวินิจฉัยว่า พรรคการเมือง อดีตจะเป็นพรรคไทยรักไทย พรรคพลังประชาชนอะไรก็แล้วแต่ศาลเคย มีคำวินิจฉัยแล้วให้ยุบพรรคบอกว่าไม่ได้เป็นไปตามประชาธิปไตย และ เมื่อไม่นานมานี้นะครับ ก็มีผู้ที่รักชาติ รู้สึกจะเป็น พลเอกสมเจตนำเรื่องขึ้นไปสู่ศาลรัฐธรรมนูญศาลก็รับไว้พิจารณา ว่าการแก้รัฐธรรมนูญ นะครับที่ศาลรับไว้ ครั้งแรก3 ใน 5แล้วเมื่อวานนี้ รู้สึกจะ5-3รับไว้พิจารณาว่า มีเหตุผลเพียงพอว่าไม่เป็นไป ตามรัฐธรรมนูญลักษณะเป็นการล้มล้างการปกครองในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขตอนนี้อยู่ที่ศาล และศาลก็ได้มี คำสั่งให้กับผู้เกี่ยวข้องมีสสสว312 คน และพรรค เพื่อไทยมีมติว่าจะไม่ไป ชี้แจงภายใน15 วันตามที่คำสั่งศาล อันนี้มันเกิดอะไรขึ้นประธานสภาด้วยนะครับ ตอนนี้ ชื่อสมศักดิ์เหมือนกันผมก็ชื่อสมศักดิ์ถ้าผมเกิดหลังผมเปลี่ยนชื่อไปแล้วนะครับแต่บังเอิญผมเกิดก่อนพวกนี้ผมถือว่าผมมาก่อน รู้สึกมันเสียชื่อหมดเลยนะผมศักดิ์สมศักดิ์อะไรก็ไม่รู้ผมรู้สึก แต่ว่านามสกุลผมไม่เหมือนกันก็พี่น้องจำให้ดีก็แล้วกัน นะเพราะฉะนั้นชื่อมันไม่สำคัญเท่าไหร่นะสำคัญที่ว่าพฤติกรรมและการกระทำ เพราะฉะนั้นเราจะเห็นนะครับว่า นี่คือกฎหมายรัฐธรรมนูญสสก่อนจะเข้าไปรับตำแหน่งในสภาก็ปฏิญาณตน นะครับตามรัฐธรรมนูญมาตรา 123 บอกว่า ข้าพเจ้า จะ ยึดประโยชน์ของประเทศชาติและประชาชนและทั้งจะปฏิบัติและรักษาไว้ ปฏิบัติตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยทุกประการ แต่นี่เห็นไหมครับ เขาไม่ได้ทำ ศาลรัฐธรรมนูญก็มีอำนาจรับ ตอนที่ไป ร้อง ศาลบอกว่าประชาชนก็ร้องได้ พวกนั้นบอกว่าจะต้องผ่านอัยการ แต่ถ้าอัยการไม่ยื่นประชาชนจะยื่นได้ยังไง การที่ศาล พิพากษาหรือพิจารณาหรือวินิจฉัยให้ประชาชนยื่นศาลรัฐธรรมนูญได้ด้วยตนเอง โดยไม่ผ่านอัยการพี่น้องว่าเป็นประโยชน์กับประชาชนไหมครับ เป็นกว่าใช่ไหมครับ ถ้าอัยการไม่ฟ้องพี่น้องก็ฟ้องไม่ได้พี่น้องก็ทำอะไรไม่ได้ใช่ไหม เนี่ยประชาธิปไตยกินได้จับต้องได้ว่าที่ศาลวินิจฉัยแล้ว ให้ประชาชนไปฟ้องศาลรัฐธรรมนูญได้เป็นประโยชน์กับประชาชนเป็นประชาธิปไตยมากกว่าครับพี่น้องครับ ง่ายๆครับง่ายๆนิดเดียวง่ายๆเลยต่อไปพี่น้องก็ไปฟ้องศาลได้ แต่ถ้าไปยื่นอัยการอัยการบอกไม่พอฟ้องจบ ยื่นไปอัยการบอกไม่พอฟ้องจบ และอัยการเป็นใคร อัยการ พูดตามภาษา นิติศาสตร์หรือว่ารัฐศาสตร์ว่าเป็นทนายแผ่นดิน แต่ว่ารัฐไม่ใช่รัฐบาลแต่ว่าคนเป็นรัฐบาลต้องไปใช้อำนาจรัฐ ก็เหมือนกับว่าอัยการก็เมื่อใครมาใช้อำนาจรัฐคนนั้นก็คือรัฐบาลอัยการก็จะไปฟ้องรัฐบาลตัวเองอ่ะมันลำบากนะครับ ในข้อเท็จจริงมันก็ยากแม้จะบอกว่าเป็นอิสระก็จริง ดังนั้นอะไรก็ตาม ในประเทศอังกฤษนะครับเขาเรียกว่า common law เขาไม่มีรัฐธรรมนูญเขียนเป็นลายลักษณ์อักษรสักฉบับเดียว เขาไม่มีรัฐธรรมนูญนะครับมาตราโน้นมาตรานี้ไม่ต้องมาท่องเลยไม่มีแต่เขาเอาหลักว่าเมื่อศาลพิพากษาอย่างไงแล้วนั่นแหละเป็นกฎหมาย พิพากษาเรื่องอะไรคนต้องเคารพพิพากษาเรื่องอะไรต้องเคารพจบไม่ต้องมานั่งเขียนมาตรา1 2 3 4ของบ้านเราเขียน1 2 3 4มันศรีธนญชัยเต็มสภาพี่น้องเห็นหรือเปล่า ไอ้ศรีธนญชัยทั้งนั้นเลย อันนี้เป็นอันตรายอย่างยิ่งนี่ผมจะอยากจะบอกพี่น้องว่าแล้วมันบอกว่าเป็นประชาธิปไตยประชาธิปไตยอะไร ที่ผลประโยชน์ของประชาชน กลับไม่เห็นด้วย แล้วพี่น้องเห็นไหมครับ ผมไม่ได้โทษนะพี่น้องประชาชนที่ไปชุมนุมขับไล่ศาลเคยเห็นไหมครับ เคยเห็นไหมในโลกนี้มีประชาชนไปขับไล่ศาลรัฐธรรมนูญซึ่งเป็นศาลที่วินิจฉัยแล้วผูกพันรัฐสภาผูกพันครม.ผูกพันศาลด้วยอ่ะ ถือว่ามีอำนาจสูงสุด และครม.ทั้งหลายเวลาจะเข้ารับตำแหน่ง พี่น้องจำไว้นะครับผมอาจจะ พกเข้าไปเทียบกฎหมายผมต้องการให้พี่น้องเรียนรู้ไปด้วย ในรัฐธรรมนูญเนี่ยเขาเขียนไว้ในมาตรา175ว่าเวลาครม.จะเข้ารับตำแหน่งไม่ต้องไปยืนถวายสัตย์ปฏิญาณต่อพระมหากษัตริย์ แล้วก็เปล่งวาจาดังๆว่าข้าพเจ้าแล้วก็ออกชื่อ จะจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ จะปฏิบัติหน้าที่เพื่อประโยชน์ของประชาชน จะพิทักษ์รักษาและปฏิบัติตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยทุกประการ เนี่ย ยืนอย่างนี้ครับ แล้วไม่ทำไหม ไม่ได้ทำพี่น้องชาวบ้านแค่พูดกับคนธรรมดาเนี่ย คนในหมู่บ้านนะครับผมเป็นคนบ้านนอกเลยถ้าใครพูดโกหกแล้วคนนั้นน่ะ หมาก็ไม่คบแล้วนะครับ ผมไม่คบแล้ว แต่นี่คุณจะบริหารประเทศควรยืนอย่างนี้คุณยังบิดเบือนโกหกได้ยังไง ก็เห็นกันชัดๆอยู่ และนี่คือสิ่งที่แปลกประหลาด และพี่น้องดูที่เขาถามนายกว่าแล้วไอ้ผมคนที่ไปชุมนุมนะผมไม่ออกชื่อเสื้อสีอะไรนะครับเพราะผมคิดว่าคนเราพี่น้องถือสองอย่าง ชั่วกับดีถูกกับผิด อธรรมกับธรรมะเราจะยืนฝ่ายไหนเสื้ออย่ามาอ้างเรื่องเล็กเรื่องเด็กๆอย่ามาสร้างความแตกแยกแบบไร้เดียงสาอย่าไปติด คนเราเห็นผิดวันนี้แก้ตัวได้เห็นถูกได้ นะครับ เราต้องใจกว้าง อย่าไปว่ากัน ฉะนั้นมันต้องนายกบอกว่านี่ก็ที่เขาไปชุมนุมขับไล่ ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญแล้วยังไปยื่นหนังสือที่สำนักงบประมาณอีกนะครับว่า อย่าไปจ่ายเงินให้นะ ว้ามันใหญ่จังเลยวะ เคยเห็นใหญ่แบบนี้ไหมครับ แล้วนี่ในรัฐบาลเนี่ยรัฐบาลมีหน้าที่อะไรรู้ไหมรักษาหลักนิติธรรมรักษากฎหมายของบ้านเมือง